สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง Channel ก็วันนี้มีภารกิจครับผมไป <coughs> แสดงตลกนะหรือว่าภาษาตลกพวกเราเรียกว่าไปเล่นตลกนะครับที่รายการอะไร ไม่ฮาให้เตะอะไรนี่แหละของช่องอมรินทร์ทีวีเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ เข้าไปชมกันด้วยนะครับกำลังแต่งตัวนะ เพราะว่าเปิดคลิปตรงนี้เลย เดี๋ยวจะได้เดินทางไปรับเอ่อเพื่อนๆทีมงานนะครับผม <coughs> ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเนาะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติบอยซังนะครับ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครับผม ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม กันไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่สถานีอ่าไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่สถานีเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นสตูดิโอบันทึกเทปอัดบันทึกเทปบันทึกเทปอัดรายการ อยู่แถวโชคชัยสี่ลาดพร้าวนะครับ ก็รถก็จะติดหน่อย รถเยอะเนาะรถก็จะเยอะนิดนึงก็เตรียมกระเป๋านี่มืดไหมมืดหน่อยเนาะอืมก็วันนี้ก็ไปครบทีมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวก็ไปรับทีมงานและเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวเสื้อก็จะใส่ชุดนี้ เสื้อทอยแขนยาว อืม ประมาณนี้แหละ ทอยแขนยาวกางเกงสีขาว พร้อม แต่วันนี้จะไป รับ ทีมงานที่ ที่บ้านอาจารย์ใหม่ นะครับมือเบสมือกีตาร์นะครับก็นัดทีมงานไว้ที่นั่นเนาะ โอเคเดี๋ยวค่อยไปเจอกัน ที่นู่นเลยนะครับ ที่บ้านอาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่นะครับแล้วก็ทีมงานเดี๋ยว ก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เรา
ก็เลยคุยว่าเอาผมมีมิก
มาถึง
มีกีตาร์มีเบสมีกลองเสียบครับ
เรียกอะไรนะรัชไอ ไม่ใช่ซอย
เออต้องให้เขาเห็นอย่างนั้นแหละเป็นระบบ
รัชดาเหรอ
จะเล่น
รัชโยธินสามเก้า มันทะลุไปโชคชัยสี่ได้อะ
ทุเรศเลย
ตัดไม่ได้
นี่เราก็มาอยู่กับ
ตัดออกไปหมดเลย
ทุเรศ
นะครับเตี้ยนะครับ
แล้วไม่ถอดเสื้อเลยพี่ มันห้ามถอดเสื้อ
ห้องนอน
ไม่ถอดเสื้ออย่างเดียวก็ ต้องเปิดตูดด้วย
เปิดตูดด้วยเหรอ
หลับไปกี่ตื่นแล้ว
อ๋อดึงอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันเหลืออะไรมันตัดมา
วันนี้คุณเตี้ยก็
รอบสุดท้ายก่อนเลิกอะมันใส่ผ้าขาวม้าตัวเดียว
เออ ใช่ใช่ใช่มีส่วนเสียเสีย
นอนหลับไปตื่นหนึ่งแล้วคุณเตี้ยแบบ
อ๋อเหมือนเหมือนใส่ผ้าขาวม้าแล้ว
เฮ้ย
เตี้ยหัวแตก
ขยก
นอนตั้งแต่สิบโมงแล้ว
เหรอ
เปิดโทรทัศน์ดูคน
เคยดู
พัดลมเปิดเปิดพัดลมจ่อเนี่ย
หัวแตก
แล้วโทรทัศน์ดูคน
ไม่คุยด้วยแล้วมันหัวแตก
ใช่เหรอ
ลั่นบ้านเลย
มันก็ธรรมชาติอยู่แล้ว
ปวดเยี่ยวที่มา
คนจนหมูข้างบ้านตกใจอ่ะ
ปวดเยี่ยว ปั๊มก็ไม่มีเนาะเล็กๆ
โอ้ปั๊มเดี๋ยวนี้มันมันมันแบบโอ้โห
ไม่ถ้าถ้าเขาไม่มีเพลงเนี่ยช้าอันนี้ก็ได้อะไรวะ
สวัสดีครับ
มีเพลง
มะละกอกล้วยส้มก็ได้
ล็อกเพลงเราไม่เอาเลย
เออ
ไม่มีมีเล่นเพลงแรงคนเดียวนอกนั้นอ่ะขึ้นมาเนี่ยไอ้มือเตี้ยเนี่ย
ได้ป่ะเพลง
ไม่ต้องเลยอาจจะยืนพร้อมก็ได้
เพลงลุงแนนได้เปล่า
สามยางไง
มันได้ได้ได้
มันเป็นไอ้นี่ลูก
แทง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 
นิดเดียว
ลูกทุ่งเก่า
นิดเดียวคือแบบไม่ร้องจบอ่ะ ช่วงนี้ผมนักร้องรับเชิญไม่มีใหญ่
ตอนนี้เตรียมเตรียมเอ่อเตรียมงานการแสดงอยู่
ตัดออกมาไม่ไม่สวยเลยผมไม่มีไม่
นะ ตัดเละหมดแล้ว
ไปเน้นเพลงไม่ได้มันมีลิขสิทธิ์
เพลง แล้วพวกแบบอย่างเงี้ยทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยไม่ได้
แล้วหัวแตกด้วยเหรอ
หัวแตกก็ไม่ได้อย่างนั้นนะโดนทำร้ายร่างกายมาแล้ว
ทำร้ายร่างกาย
อะไรวะ หัวแตกเหรอพี่
ป๊อกป๊อกอย่างนี้ไม่ได้เคาะหัวก็ไม่ได้
หัวแตกเหรอ เออวันนี้ไม่เป็นรอย รอยเล็บเหมือนเมียป่วน
แล้วอย่างนี้ต้นทำไง
ตัดออกไปเลย
ต้องเล่นมุกอะไร
มันเกิดนอนอยู่บ้าน
ไปทำอะไรมาเมื่อวานไปเล่นเบสเล่นกีตาร์
แต่เจ้าภาพอ่ะก็
ได้
รถแห่ใช่ไหม
ต้องไอ้นี่แหละ
นะกล้วย
ต้องสุดประเด็นเด็กเป็นเจ้าภาพ
หัวหน้าร้องลิเกอวยพรด้วยเป็นไง
เดี๋ยวตอนนี้เรา จะเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรเนาะ
ไม่คืออะไรยี่สิบเจ็ดคือยังไงไม่เข้าใจ
ค่อยคุยมุกกัน เพราะว่าใกล้ถึงสต
เจ็ดงานวินัยู
อ่าเข้าใจอันเนี้ย
แล้วยี่แปดอ่ะเขาก็ต้องแห่ไงรถแห่สองคนไง
นะครับ อยู่หน้าเซเว่น
มีป่ะ
ที่สำคัญเลยคือ ปวดเยี่ยว น้องเนม
ไม่
สวัสดีค่ะยัง
เขาแห่นาคตอนเช้า
ตลกเด็ก
ก็เหมือนเดิมปีที่ฝนตก
วันนี้ไปโรงเรียนป่ะ
สรุปว่ายี่สิบแปดต้อง
เหรอ เรียนครึ่งวันนี่หมายถึงหมายถึงอะไรเรียน
เที่ยงกลับ
เรียนครึ่งห้อง
เดี๋ยวครึ่งวัน
เหรอ
จะได้หยุดถูก
ตอนเที่ยงกลับ
ชื่อเด็กหญิงอะไร
ชื่อเด็กชื่อเล่น
เอาดีๆอย่าอำดิ
ไม่ต้องอะไรนู่น
ชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
บอกเรียก
เอา
เรื่องเลยตอนสองวันสามวัน
เอาพ่อตั้งหรือแม่ตั้งใช่ไหม
ชื่อเนม เนมเหรอ
เนม
พี่สาว
อยู่ปออะไร
ปสอง
ปสองทับ
ปสองทับหนึ่ง
อะไรอยู่ในรถอะ ตัวอะไร ตัวอะไรอะอยู่ในรถอะ
ยี่สิบแปดที่หยุดยี่สิบเก้าไง
ก็มียี่สิบเก้าเก้าเออเคสตอนเย็น
ก็ยี่สิบเจ็ดด้วยยี่สิบเจ็ดเรามีเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดก็งาน
ตอนเย็นเนาะ
ตอนเย็น
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผมที่สตูนะ พี่บัดดี
ไลฟ์สดด้วย
เดินอ้อม
ไม่ไลฟ์สดเป็นเป็นคลิป ก็เพื่อนๆทีมงาน สวัสดีครับคุณ
ครับ
เอก
จูไม่หน้าแดง
จะเล่นหน้าดิพูดด้วยดิ
อาจารย์อาจารย์เอา
เป็นไงพี่สบายดี
สวัสดีครับ
นี่บางคนอาจจะเคยเห็น
เนมใช้ป่ะ เนมมีนะ
แต่เข้าไปดูในเพจผีกันนะฮะ
ประชาชน
แล้ว
ใครอะ
ไปดูช่องจานลือก็ได้
ใคร
ทำเจ็ดขวบใช่ป่ะ
ใครใครใครบอกเนี่ยใคร เอาไม่ใช่ลือเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละ ไม่ใช่ลือ อันนี้ไอ้ลือ คุณเอกยังไง
ก็มาอัดรายการนี่ไง
ช่อง
ไม่ฮาให้เตะ
ช่อง
ช่องอมรินทร์
นี่ครับผมนี่ข้อมูลจริง
คือคนเขาจะบอกว่าเตะก่อนเลยได้ไหม
ได้
ยังไม่ต้องเล่นเตะก่อน
อันนี้คือคุณเอกนะครับ
ยืนตรง
เฮ้ยแล้วมันก็ไม่ทักอะไร เดินไปไหนเข้าห้องน้ำมั้ง
ยืนด้วยกัน
อ๋อเขาอยู่ก็ไม่ไหน
จะยืน
บอยมันเรื่องเล่าฮาเยอะแยะ
ไม่มีไม่มี สวัสดีก่อน สวัสดีกล้องก่อน
ดีครับ
คุณนกแก้วนะครับ
อ๋อสวัสดีพี่ก้องนะครับ พี่ก้องดูอยู่
พี่ก้องหรือตากล้อง
ที่ตากล้องนะ ที่นี่คือซอย
ซอย
อะไรโชคชัยสี่
โชคชัยสี่
เนี่ยโชคชัยสี่
สตูดิโอที่โชคชัยสี่สตูดิโออะไรอะไรนิดนิดนี่แหละ คอมมิวนิสต์นะ
ใช่ไหม
คอม
คอม
มิวนิสคอมมิวนิสคอมมิวนิสอะไรประมาณนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อย่าใกล้กันนะสองคน เหี้ยแม่งหน้าขาวทั้งคู่
นี่มันสวนสัตว์ดุสิตป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอามอะ
แต่งหน้ามา
ไม่อามสวนสัตว์ดุสิตแล้วอะ
ใครอะ
นะคนเนี้ย
ทนทน
แต่งหน้ามา
อ่าแต่งจะเล่นตลกมาดิ
นี่นะครับ หัวหน้าทีมแต่ว่า มาถึงแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะ นี่คือใครนี่รองหัวหน้าปะ ใช่ไหม
หัวหน้า
ไหนลองเล่นมุกที่ลุงซ้อมไปดิ ลุงคะขอตังค์สี่สิบบาทกินข้าวอ่ะ
อยากฟังเพลงรักสาวนครสวรรค์
ข้าวข้าวมีข้าวกิน
โอ้ยไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้ก่อน
ให้มันพาไปลืมไปแล้วโยนหัว
คุณมิตรนะครับผม
เข้าเชือก
แล้ว
เมโซปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ครับเดี๋ยววันนี้ปะทะกับช้างทาง
วี เอส วี เอส นะ
ของเปียซุปเปอร์โจ๊ก
พี่เล็ก
เอาให้เขายัง
ออเมโซ่ครับวันนี้มาออเมโซ่อยู่นี่ ประชาชนมาเนี่ยแล้วบุญชู มีบุญชู
แล้วไปนั่งตากแดดทำไมนะ
เชิญยิ้ม
แต่จงเรียกหาอยู่นะ
ใครวะ
พี่
คือยังไงจานใหม่
จงเรียกหา
พร้อมยัง
ไปร้องเพลง
เราอะพร้อม
ข้าวนะหมายถึงข้าว
กำลังจะหนี
ไปต่อร้อยคณะ
โอ้ยทองมาเลย จานออด
ไอ้ไม่เล่าคณะละคน
ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ไปงานก็เลยไม่ได้เล่า
ไม่ได้ save เหล้าไอ้นี่ save เหล้าเนี่ยตะออด save ไปจัด
ไปถามดิตาออดได้เล่าไหม ไม่ได้เล่าไหมในรายการนะเฮ้ยได้เล่างานเมื่อคืนป่ะ
ได้ได้ save ไป
เอามาคอยรับมุกกูหน่อย
พี่การซ้ำซ้อน
พี่ออดสวัสดีพี่ นี่มือกลองสายันสัญญา ได้เล่าไหม
คุย
ได้ได้เล่าไหม
ไม่ได้เล่า
ไม่ใช่
คืนได้มาขวด
ไม่ใช่
วันละเข่ง
รายการนี้เหรอบอกดิ
รายการนี้
เดี๋ยวก่อน
ใหม่ห้าสี่สามสอง
พี่ออดได้เล่าไหม
รายการนี้เหรอ
ไม่งานเมื่อคืนน่ะแฮ่
ได้มาครึ่งขวด
พอละนะ เล่นเยอะ ไม่ขำนะ
เส้นอยู่
เล่นเยอะไม่ขำ เฮ้ย <laughs> มารายการอะไรบอกเขาหน่อย
ได้ไหมหัก
รายการอะไรไม่อะไรนะ ฮะ ไม่หาอะไร เนมไม่หาอะไรลูก ไม่หาให้อะไร อ่ะไม่ให้ตังค์เหรอ
มึงเนี่ยมึงเข้าใจว่ามึงชื่นชมกูหรือว่ามึงประจานกูเนี่ย
โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่า บรรยากาศในสตูดิโอนะก็ถ่ายให้กันดูไม่เยอะนะครับ
เอาล่ะ เอามาสตบมือกับคุณแม่ เอาคุณแม่นับหนึ่งถึงสิบหน่อยเช็คเสียง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าเยี่ยม อ่าเดี๋ยวขอให้หายใจก่อน
ว้าว
ทุกคนปรบมือให้คุณแม่อีกรอบได้ไหม
ถูมือถูมือถูมือเยอะถูของหนักของถูมือมันหนักร้อนๆอ่ะ จะดีขึ้นจะดีขึ้นถูร้อนๆอ่ะช่วยได้
เฮ้ย
ไปหอมแก้มให้กำลังใจเลยดี
บรรยากาศในสตูดิโอ
มาพร้อม คุณแม่พร้อมไหม อ้าวพร้อมเสมอแล้วอ่ะ take record จ้า โอเคเอาที่ไทยนะครับต้องมือเข้านะครับ ห้าสี่สามสอง
ช่วงไม่ฮาให้เตะสนับสนุนโดยช่อง YouTube โอฮาน่า
จริงปะเนี่ยให้ให้สนุนเหรอ รอดเลย
ครับผมเป็นช่วงที่เรานะครับได้
ต้นใหญ่นะ
เจลยืมยืมมอเตอร์ไซค์ไปสั่ง ได้ค่ะ ไหนกุญแจล่ะ
เออ รายการสนุกสนานมาให้ร้องไห้งั้นเราหัวเราะแล้วหัวเราะแล้วรายการตลก
รอรอ
สตาร์ทนี่มันสตาร์ทประมาณไหนฮะ
ประมาณว่า อีเวนต์เหรอครับอีเวนต์ครับบอกอะไร
เป็นเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟเสิร์ฟตะกร้อนี่ได้ไหม
ไม่ใช่
เอาคนละอย่าง อ๋อเสิร์ฟน้ำอ๋อไม่ได้เสิร์ฟตะกร้อ
เรื่องเล่าที่มาเตรียมมาวันนี้เต็มแล้วคิดว่าเต็มไหม
ก็เต็มครับแต่อาจจะไม่เชิงเรื่องเล่าเลยก็ตัดที่สามนะครับเพราะว่า ผมจะมา เล่าภาคเรือยาว
อ๋อเป็นภาคเรือยาว ภาคเรือยาวจังหวัดอะไรนะ
ใจอ่ะ
จังหวะเมื่อกี้นะพูดตามตรงนะถ้าผมอมนมพี่ได้แล้ว
นครพนม
เดี๋ยวเดี๋ยวภาคเรือยาวจังหวัดนครพนม
ไม่เชิงถึงจังหวัดนั้น
ไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยเอาเรือยาวพิจิตร
เรื่องนี้มาจากแรงบันดาลใจจากรายการทีวีรายการหนึ่งแล้วก็ในยูทูบในช่องหนึ่ง
อ่ะเล่าเลยดีกว่าเล่าเลยดีกว่า
เริ่มเลยพี่ ที่ความมันความสนุกรอท่านอยู่ครับ
ใครสนใจอยากเป็นพิธีกรหรืออะไรแบบนี้ที่นี่เหมาะมากๆเพราะเราเน้นความสนุกความฮาและความบันเทิง
ใช่ครับผม
สมัครที่ไหนฮะ
สมัครเข้ามานะครับที่ The Real Next Gen นะครับอมรินทร์ Next Gen ครับ
นี่
ครับผม
เขาเปิดรับแบบว่าพิธีกรรุ่นใหม่หน้าใหม่ที่ยังแบบไม่เคยเกิดในวงการก่อนไปแจ้งอำเภอแจ้งเกิดที่นี่ก่อน
มาแจ้งที่อมรินทร์
ครับผม
มีของอย่าดองไว้เอามาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกัน
เฮ้ย
ครับผม
ถ้ามีมะม่วง
ดองไว้ก่อน
แล้วค่อยมานี่
หมายถึงว่าแบบว่าความฮาอย่าเก็บไว้คนเดียวครับเอามาโชว์ให้ท่านได้ดู
สมัครเข้ามาง่ายๆครับผมบอกไว้เลยว่าสบู่
สบาย เรียวเน็กเจนนะฮะ
ครับ
โอเคผมขออีกอีกเวอร์ชันหนึ่งได้ไหมครับอันนี้เอาคนละเอาคนละท่อนเลย อ่า เอาเอาไทยก่อนไทยพื้นที่ของความสนุกสนานแบบนี้อ่าต่อมาพี่เติ้ลนะครับ พื้นที่ของคนรุ่นใหม่รอคุณอยู่
พื้นที่ของคนรุ่นใหม่รอคุณอยู่
อ่า อ่าพี่ผ้าเป็นโอกาสของคุณกับงานพิธีกรมันๆแบบนี้อ่าเสร็จแล้ว พี่อาร์ปิดสมัครเลย The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen แค่นี้นะครับมาลองดู
พื้นที่ของคนรุ่นใหม่รอคุณอยู่
อ่ามาลองนะเข้าที่อาไทยก่อนนะแล้วต่อกันไปต่อกันไปเลยนะครับพร้อมห้า ห้าสี่สามสอง
อมรินทร์ Next Gen
ขอขออีกรอบนึงนะครับพี่พี่ว่าอยากให้ให้เน้นแบบพื้นที่พิธีกร
อ๋อคนนี้คนนี้พูดอะไรวะ
ใช่
อ๋อพิธีกรเลยว่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามไอ้ช้างยังไม่ได้ถาม นี่นะครับพ่อพ่อพ่อองคต
พื้นที่พื้นที่ของพิธีกรตรงรออยู่
พื้นที่ของพิธีกรรอคุณอยู่
ของอาไทย
ตลกยุค
ความสนุกสนานใช่ไหมของเติ้ลคนรุ่นใหม่
เก้า แปดศูนย์นะ
พิธีกรมันแบบนี้รออยู่
แปดศูนย์ป่ะ
มาเก็บเสียงด้วยนะครับ
กับลูกชายคุณเอก
มาพร้อมห้าสี่สามสอง
พื้นที่แห่งความสนุกสนาน
พื้นที่แห่งคนรุ่นใหม่
พื้นที่ของพิธีกรมันมันรอคุณอยู่
สมัครกันเข้ามาเยอะนะครับผมที่ The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen
โอเคครับครับ ขอให้ผมฟังที่อาร์คนเดียวครับสามคนเรียบร้อยครับวันนี้ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมเอาไว้แค่นี้ดีกว่านะขอบคุณทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อไปนะคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคุณภาคกุ้งพอดี
ไม่ไหนวะเนี่ย
ดาราดัง
สวัสดีครับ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 
ดาราดังระดับประเทศ
โอ้ครับผม โถ อีจ้าสวัสดีครับ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
นิดนึงครับพี่หิวข้าวเดี๋ยวกินข้าวอ่ะ
อ๋อกินข้าว
เดี๋ยวกินข้าวหิวข้าวฮะ
คือทำงานไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่หิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าวชอบกินข้าว
ครับ ก็ เดี๋ยวคุยกับน้องชายหลาน
จ๋า
อาไทย นี่หล่อด้วยเห็นไหม ตอนแรกเห็นในทีวีอ้วน ตัวจริงอ่ะอ้วนกว่าในทีวี อะไร น้องอาไทย โอเคเอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆนะเอาไว้พบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ สวัสดีครับผม